ลัคนาราศีธนูประจำเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดือนนี้รวยสุดๆเงินทองเข้าเต็มๆ แฟนก็เปย์ลูกค้าก็แน่นงานก็รุ่งครับ รักหวานชื่นรับวันวาเลนไทน์ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีธนูแล้วครับมาดูดวงดาวจรนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ครับบอกได้เลยครับส่งผลดีแบบสุดๆกับชาวธนูครับ และอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้งเจ็ดเรื่องนี้เลยไปฟังกันให้ครบทุกเรื่องเลยนะครับจะได้ไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนครับและแถมมีเลขนำโชคอีกถูกไปหลายคนแล้วครับช่วงท้ายคลิปครับ ก็เริ่มที่ตัวเรากันก่อนเลยนะครับ ตัวเราเนี่ยคือดาวพฤหัสบดีครับดาวพฤหัสบดีเดินหน้าเต็มกำลังแล้วนะครับแถมเป็นทั้งปทุมเกณฑ์อุดมเกณฑ์เกษตราธิบดีเนี่ยเรียกว่าดีเหลือหลายเลยนะครับและดาวศุกร์อีกครับวันที่สิบแปดกุมภาก็มาทำมุมถึงตัวเราอีกจะมีทั้งทรัพย์มีทั้งโชคมีทั้งความสนุกสนาน entertain กินเที่ยวอีกโอ้โหมีแต่เรื่องราวดีๆครับความสุขความบันเทิงครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับยินดีด้วยเลยนะ เนี่ยแต่เรื่องการเงินเนี่ยบอกเลยว่า peak สุดๆครับ เพราะช่วง ต้นเดือนกุมภาพันธ์เลยนะครับ อาจจะมีทั้งดาวอาทิตย์ดาวเสาร์และดาวพุธครับโดยเฉพาะวันที่ห้ากุมภาเนี่ยดาวพุธย้ายเข้าเรือนการเงินแปลว่าในเรือนการเงินมีดาวกระจุกกันถึงสามดวงนะครับ และดาวอาทิตย์ก็เป็นคู่ธาตุไฟกับดาวเสาร์ดาวพุธเป็นดาวคู่สมพลกับดาวเสาร์อีกแล้วนะครับทำไมต้องดาวเสาร์ก็ดาวเสาร์เป็นดาวการเงินไงและแต่ละดวงที่มาจับคู่เป็นคู่มิตรทั้งนั้นเลยครับแสดงว่าการเงินเนี่ยจะ ร้อนแรงเงินเข้าเต็มเป๋ารัวๆร่ำรวยรวยสุดๆเนี่ยเต็มคาราเบลเลยอันนี้ก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บอกเลยครับกุมภาพันธ์ไปแล้วต้องขยันต้องลุยดาวพุธได้จากอะไรคำพูดเจรจาสื่อสารติดต่อออนไลน์โซเชียลดาวพุธมาจากเรือน อ่าปัตตานีแปลว่าอะไรงาน งานก็ดีงานก็รุ่งลูกค้าก็เข้างานพารวยอ่าลูกค้าพารวยธุรกิจพารวยแฟนสายเปย์อ่าปัตตานีแปลว่าแฟนก็ได้หุ้นส่วนก็ได้ partner ก็ได้เห็นไหม และแถม ดาวพุธมาจากดาวการงานอีกโอ้โหเรียกว่าได้จากหลากหลายช่องทางขอแค่ลงมือทำเท่านั้นแหละรับรองครับรวยครับบอกได้เลยแต่มากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ได้ไหมได้แน่นอนนะครับอันโหอันนี้ยินดีด้วยนะครับ เพราะนั้นเมื่อรู้แล้วก็ลงมือทำนะครับไม่ใช่ฟังแล้วผ่านอันนี้จะไม่ได้อะไรแต่ถ้าลงมือทำตามที่บอกเลยนะทั้งพูดจาเจรจาติดต่อสื่อสารทำการตลาดการขาย โดดเด่นเป็นพิเศษการงานจะรุ่งมากพิชิตเป้าหมายประสบความสำเร็จนะครับเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้อีกนะครับตั้งเป้าไว้ด้วยนะครับจะสำเร็จจะดีมากครับโอ้โหเรียกว่ายินดีด้วยเลยนะครับ ส่วนในเรื่องโชคลาภครับ โชคลาภก็เห็นได้ชัดว่าดาวศุกร์เนี่ยนะครับในช่วงต้นเดือนจะอยู่ในเรือนสหัชชะอ่าสหัชชะแปลว่าได้โชคมาจากการเดินทางเจรจาติดต่อสื่อสารโซเชียลอีกแล้วเห็นไหมแปลว่าจะต้องไปสัมพันธ์กับออนไลน์แล้วจะดีครับแต่พอมันจะชัดมากก็คือวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ไปแล้วครับ ดาวศุกร์เราครับ เห็นไหมครับดาวโชคลาภไปลอยอยู่ในเรือนพันธุ พันธุแปลว่าเลขบ้านเลขรถเนี่ยออกอีกจะมาอีกแล้ว หลังสิบแปดกุมภาพันธ์ไปแล้วครับ นะมีเกณฑ์ร่ำรวยจากเลขบ้านเลขรถหรือจะได้บ้านได้รถซื้อซื้อบ้านซื้อรถที่ดินอะไรเงี้ยโอ้จะออกช่วงสิบแปดกุมภาพันธ์ไปแล้วโอ้โหอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ เรื่องโชคลาภก็ยังโดดเด่นอยู่แทบทั้งเดือนเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลุยเลยนะครับเพราะว่าถ้าเข้าเดือนมีนาเนี่ยดาวโชคลาภเป็นปุบปุบปะปะอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยได้แต่สิบแปดกุมภาพันธ์ไปแล้วดาวโชคลาภเป็นมหาอุด อุดแปลว่ามากแปลว่าเยอะแสดงว่าจะถูกได้เงินรางวัลก้อนใหญ่ก้อนโตก็แปลว่ารวยไงเห็นไหมครับโอ้โหบอกเลยได้ทั้งจากการทำงานได้ทั้งจากโชคลาภโอ้โหอันนี้เดือนนี้เดือนดีมากครับยินดีด้วยชาวธนูมาฟังกันเยอะๆได้เลยนะครับ แต่เรื่องของงานนี่ก็ ดีขึ้นเยอะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาดาวการงานเดินวิปริตเดินถอยหลังไงก็ยังไม่ไม่ไม่ก้าวหน้าไม่ได้อะไรมากแต่พอห้ากุมภาเข้าเรือนการเงินก็แปลว่าดีแล้วถูกไหมครับเจรจาสื่อสารยิ่งทำยิ่งได้ และพอวันที่ยี่สิบสองกุมภาก็ยังดีต่อเนื่องครับเพราะดาวการงานดาวพุธได้เทวีโชค เทวีโชคคือติดต่อกับผู้หญิงครับ งานที่เป็นเกี่ยวกับผู้หญิงจะดีหรือไปติดต่อกับผู้หญิงจะเฮงจะปังจะรวยหรือดาวการงานเป็นเทวีโชคก็แปลว่างานจะประสบความสำเร็จทำน้อยได้มากเออแล้วดาวการงานไปอยู่ในเรือนสหัชชะหลังวันที่ยี่สิบสองไปแล้วแปลว่าอะไรก็ต้องเดินทางเยอะๆหน่อยหรือจะต้องเจรจาหรือจะต้องออนไลน์เข้าช่วยจะประสบความสำเร็จ และหลังวันที่ยี่สิบสองเนี่ยจะไปอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์อาทิตย์แปลว่าอะไรคนใหญ่คนโต คนที่มีอำนาจคนที่เป็น ซี อี โอ เนี่ยแปลว่าอะไรไปพบปะไปคุยกับคนระดับสูงๆได้เลยจะได้รับ ความสำเร็จ การงานเจริญรุ่งเรือง หรือตกงานมีเกณฑ์จะได้งานหรือถ้าใครทำธุรกิจอยู่ให้ขยับขยายลุยให้เต็มที่เลยในเรื่องงานเดือนนี้ดีทั้งเดือนครับบอกเลยนะลุยครับเพราะถ้าเข้าเดือนมีนาเนี่ยดาวการงานจะเริ่มได้ตำแหน่งเป็นนิดและเป็นป่าแล้วเห็นไหมมันจะน้อยลงแปลว่ากุมภาพันธ์ต้องขยันในเรื่องงานให้มากที่สุดนะครับงานจะมีเข้ามาเพิ่มขึ้นถ้างานราชงานหลวงเจ้านายแอดไซน์งานให้แต่เป็นงานดีๆติดขัดอะไรมีคนคอยช่วยอยู่กับเทวีโชคก็มีคนช่วยหรืออยู่ในเรือนคู่สมพลก็แปลว่ามีคนคอยสนับสนุนเห็นไหมเพราะฉะนั้นนำนำนำเสนอได้เลยครับจะดีมาก ในเรื่องครอบครัวที่ว่าดีอยู่แล้วใช่ไหมครับดาวพฤหัสเราเป็นเกษตรเป็นอุดมเกณฑ์เนี่ยพอมีดาวศุกร์มาเนี่ยยิ่งดีไงครับก็คือเลขบ้านเลขรถออกก็ได้หรือได้บ้านได้รถหรือพาที่บ้านไปกินไปเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศไปพักผ่อนไป holiday อ่าได้หมดเลยอ่าหรือไปรับลมหนาว มีแต่เรื่องดีๆครับ นะครับเพราะนั้นบอกเลยว่าเรื่องครอบครัวก็ดีงามหรือดาวศุกร์เนี่ยมาจากเรือนอลิเห็นไหมครับอลิเป็นดาวศุกร์เป็นดาวคู่มิตรกันนะก็แปลว่าอาจจะมีรถ ถึงเวลาต้องซ่อมต้องจ่ายค่าประกันอะไรบ้างแต่ก็ไม่มีอะไรหนักหนาเลยสามารถจัดการได้และเอาอยู่ครับเพราะฉะนั้นเรื่องครอบครัวนี้ดีครับ ส่วนเรื่องความรักก็แน่นอนครับเป็นดาวพุธนะครับภพปัตตนิเนี่ยเดินหน้าแล้วไงเดินหน้าถ้าเดินเร็วด้วยเห็นไหมแสดงว่าถ้าใครมีคู่อยากได้อะไรจากแฟนรีบขอเลยรีบคุยกันเพราะห้ากุมภาพันธ์ถึงวันที่ยี่สิบสองเนี่ยมีเวลาแค่สิบกว่าวันเนี่ยเขาจะสายเปย์มากครับขออะไรจะได้เพราะดาวแฟนไปลอยในเรือนการเงินมีแค่ครั้งเดียวในในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้น รีบคุยรีบขออยากได้อะไรได้แฟนจะใจดีแฟนจะสนับสนุน support อุปถัมภ์ได้เต็มกำลังนะครับ แต่ถ้าเป็นคนโสดเป็นยังไงครับก็จะได้ คู่ได้พบคนดีๆเข้ามาที่อายุมากกว่า <laughs> อย่างนี้เลยนะครับสัมพันธ์กับงานกับเงินอ่าอันนี้ก็ดีนะครับ นะแล้วเสร็จแล้วดาวแฟนวันที่ยี่สิบสองก็ได้ราชาโชคอีกเห็นไหมเพราะฉะนั้นความรักดีมากวันวาเลนไทน์นี่ระวังได้รางวัลใหญ่จุกๆนะครับ เขาจะ มีเซอร์ไพรส์เราอะไรอย่างนี้แน่นอนและยิ่งความรักเนี่ยดาวศุกร์เป็นสามครับตั้งแต่ช่วงเวลาที่ฟังอยู่นี่แล้วนะครับถึงวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ก็ช่วงวาเลนไทน์พอดีศุกร์สามนี้จะเจริญยิ่งยศนาเห็นไหม เจริญรุ่งเรืองมีเสน่ห์ฮอตคนโสดมีคนมาจีบไม่ไม่ว่างแล้วมีคนมาขอ contact ขอไลน์ขอเบอร์โอ้โหเรื่องความรักบอกเลยฮอตทั้งเดือนครับยินดีด้วยและดาวศุกร์ก็ได้ความรักเห็นไหมก็มาทับดาวพระดาวตัวเราอีกโอ้โหเรื่องความรักนี่เต็มคาราเบลเหมือนกันเพราะนั้นเดือนนี้ชาวธนูผมว่าดีหลายเรื่องเฮงหลายต่อโชคสามชั้นวิ่งเข้ามาครับ มีก็แค่เรื่องลูกเรื่องบริวารแค่นี้แหละครับที่ยังดูไม่ค่อยแจ่มใสมากเพราะมีทั้งดาวมฤตยูเอยราหูเอยดาวบริวารดาวอังคารไปอยู่ในเรือนอลิอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ก็บอกว่าดีขึ้นนะหลังวันที่เก้ากุมภาพันธ์เพราะเดินหน้าไม่ได้ถอยหลังแล้วเห็นไหมเพราะนั้นก็ เริ่มทำงานให้เราได้มากขึ้นก็ดีด้วยแต่ยังไม่ได้ดีมากนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็ให้รู้ไว้ก่อนว่ามันอยู่ในมุมที่ดีขึ้นนะครับ เลขนำโชคก็คืออะไรสี่เก้าแปดสองหกนะครับขอให้ชาวธนูทุกคนรวยแล้วรวยอีกรวยไม่บรรยะบรรยังรวยระเบิดเถิดเทิงนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ อ่าและใครนะครับที่อยากดูดวงเจาะลึกกับอาจารย์เกตเทวายินดีครับรับดูดวงเป็นการส่วนตัวครับ ฟังต่อให้จบครับ อาจารย์จะบอกว่าดูกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้าง ต้องทำเช่นไร ค่าครูเท่าไหร่ และภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีวิธีอย่างไร ฟังตามนี้ได้เลยนะครับ
แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับ จึงเป็นช่องมหาชนนะครับ ที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง แบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับ เพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับ เป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับ ส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับ อาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโอ้ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณสิบดวงครับ บวกดาวจรอีกสิบดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่
ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากันเนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหนและมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดีมีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลงจะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหนจะไปต่อหรือพอแค่นี้และเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับสุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัวบ้านรถเดินทางเพื่อนฝูงต่างๆดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับแล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับถ้าสนใจก็นี่เลยครับสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับค่าครูเพียงเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับเพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับมั่นใจได้เลยนะครับสนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับเราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับแล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับเมื่อเข้าใจแล้วนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับแล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับว่าสะดวกช่วงไหนถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับแล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญ